โอ้ยเข้ม Happy Birthday นะ
สมมุติเซอร์ไพรส์นะ ขอบคุณครับ ข้างล่าง
ฮะ อะไร
อ๋อมีไซส์มา
ของจินนี่ของฉัน ได้
ได้มีเส้นเดียวตอนนี้
จับเก่งไม่จับกดจับได้
ใช่หรือเปล่า
ใช่นี่ไง นี่ไง ถ้าเกิดมันโดดมาแบบนี้ต้องดึงออกไหม
อยากลองไหม
ได้ปะล่ะ
โอ้โอ้เออาจจะตบเออาจจะตบเขาตบแล้วก็จูบสิคะ
ตบผมจูบนะครับ
อะไรนะ
ถ้าตบผมจูบนะครับ
เออจูบเลย
ตัวอะไร
เออ
แค้นเราแค้น
เนี่ย
ทุกวันพิเศษ
วันนี้มันเกิดเข้มเข้มให้อะไรมุกดา
เออ
ทุกวันพิเศษ
ฟ้องว่าแกจะเอาแป้งดอกลงมาให้ฉันแต่งหน้าแกก็ไม่ถือลงมาสักที
อ่ะ วันแบบอันนี้เช่นวันครบรอบคบกันอย่างเงี้ยครบรอบคบกันครบรอบวัน
เมื่อไหร่
อืม
เกิด เมื่อไหร่
ไม่ต้องโทรแล้วเดี๋ยวจะไปสตูนู้นแล้วผู้ชายกำลังจะมา
โอ้ยไม่มีชุด
เดี๋ยวกันนั่นไงครบรอบคบกันคืออะไร
เอา
ไปคบกันตอนไหน
ไม่หมายถึงว่า วันพิเศษไง ถ้าเกิดวันครบรอบเราก็จะ หาของให้หรือว่าถ้าเราหาไม่เป็นก็จะพาไปซื้ออย่าง
งั้นมุกจะไปที่ร้านไหนลูก
เดี๋ยวหนูต้องรีบหาวันเดี๋ยววันไหนหนูจองช็อปได้หนูจะเดินหนูจะเอาวันนั้นเลย
เอ
มันจะเป็นวันพิเศษทันทีเลย
อ
วันพิเศษ
โอเคป่ะ
วันพิเศษของเรามีวันไหนบ้าง
ต้องบอกว่า
ไม่รู้บางทีเราก็ไม่รู้
วันวาเลนไท
วันวาเลนไทน์ปีใหม่สงกรานต์ไม่นับใช่ไหม
น์ วันฮาโลวีน
โอ้ย เราจนได้เลยเนี่ย
ฮาโลวีนก็สำคัญวันสงกรานต์ก็สำคัญ
ซื้อทีเดียว
วันเข้าพรรษาก็สำคัญ สำคัญหมดเลยเข้ม ต้องพาไปหลายที่แล้วเนี่ย วันเด็กด้วยป่ะเฮ้ยวันเด็กด้วยวันเด็กวันเด็ก
เราไม่เด็กแล้วนะ
เด็กอยู่เด็กเสมอ นี่
สำคัญเรา
ได้ทุกช็อปเลยเนี่ย
ป่ะแม่ไปด้วยนะ
ได้นี่ไงพี่หญิง
ว่า เราจะเบิก
เราต้องไปพร้อมกัน
เอางี้ฝากถึงนิลินนะครับ ขอเบิกตังค์หน่อย นิลินเราคุยกันแล้วถ้าเกิดว่าเงินไม่พอทักหานิลินได้เลย นิลินพร้อมเซ็นเช็คให้
นิลินรู้หรือยังแบงค์สีอะไรอ่ะ นิลินชอบแบงค์สีเขียวนะนิลินไม่ชอบแบงค์สีเทา
ก็เราคุยกันแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่
เอาเพราะมันมีหลายใบ
ใช่
เราจะเอาเงินจากน้องมาเปย์ผู้หญิง
เออดีมาก
ถามพ่อเขาให้ได้ก่อน
พ่อเขาโอเพนลูกว่าไงพ่อก็ว่างั้น
เท่าที่เจอมาพ่อไม่เคยพูดประโยคนี้เลย พ่อบอกว่าระวังนะหัสวีจะหายไป
ตามไม่เกิดรถ